คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุก น้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ย อย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะ และอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน Facebook เกือบทุกวันเลยนะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะ อ๋อ และก่อนจะดูคลิปเนี่ย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะ ดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ
มึงเล่นอาญาเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูตัดหางมึง มองหางไว้กูป๊อกเดี๋ยวนี้แล้วหันหางมา
ไม่เอาแม่มันเสียว
สู้กับประตูไปด้วยกัน
อ่ะเจ๊ดึงเลยเจ๊ดึงหาหนูเลย
เอลซูเอลซูดึงหน่อยเอลซูดึงหน่อยกูกลัว
เจ๊ดึงหาหนูเลย
อุ้ยมันจะเข้าป่ามันจะเข้าป่าเจ๊
ใครจะเข้าป่ากูฟาดเลยนะ
โซโล่โซโล่แม่
เอาดิ
เดี๋ยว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 อย่ามั่นมั่นบังไว้
เออเอ่ยอะไรเอ่ย
อีกกระรอกบังไว้ถ้าไม่อยากหางหลุดบังไว้
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
เออเออเออจุบไปเลยจุบเลยจุบเลย
เอามันมา
บ้า โอ้โหมันได้อ่ะ
ได้ว่ะ
และ
เอามันมาเอาความมันขึ้นมาสโลว์หน่อยจุบจุบไปยังจุบไปยังเอลโซอีเอลโซ
ได้ว่ะ จบจบ
รับหน่อยจุบหน่อย
มันไอ้นี่ว่ะมันไอ้นี่ว่ะ
อีเบียกูรู้นะมึงอีเบียไม่ฟังกันอีเบียเมื่อกี้
มัวแต่ยิงคนนั่นแหละ
มันจะยิงอยู่นั่นแหละ
ดูแลตัวเองไปก่อนนะเอลสวยอีดอก
เออเออเออ
ตายนะ
เออ
เออ
อีมอทอสเหรอมึงจะเอาจริงๆเหรอไปข้างบนไหม
เอาไปไปไป
ไปข้างบนเถอะ
ไปเอานี่เอานี่ก่อนนี่นี่นี่เอานี่ก่อนไหม
เอาเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยโดนเอลสุดไปแล้วค่ะ
โอ๊ย
โอ้ยตายตายตายแน่ตายแน่เอลโซตายเหมือนอีนี่ก่อนอีนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอลสูอยู่ในป้อมไว้อีดอก
ตาย
โอเคมันไม่เอาไม่เอาเอามังกรมังกร
อุ้ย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 
มันก็ไม่ได้มันถึกมึงมันถึก
มันรู้มันรู้ว่ะ
เอออย่านะอย่านะอย่านะ เอออย่านะอย่านะอ้าวมึงได้ได้ไงวะกูสั่นเล็กอีนั่นอยู่
เอาขอโทษ เตะมันรู้ว่ากูมาว่ะ
มึงแอบไปออกไปออกไปมึงออกไปไม่เห็นกูปงแกล้งจบได้ยังบอกแล้วนะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ฟิกไปแกล้งจบได้มึงถ้าจะทำได้
แกล้ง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 
ไปเลย
เดี๋ยว
เอาผิดคนอีดอก
อ่ะ อ้ายใครได้เหรอมึงอยู่หัวใครอ่ะ
เอออีนี่เข้ามาทำไมเอลสูมึงก็ไปตีไกลๆสิ
จบจบแล้วจบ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 แล้ว
อ๋อ โอ้ยอีดอกก็ทำไม่ทันมันฟิกไปแล้วฟิกไปแล้วอ่ะ
อย่า
อ่ะอ่ะฟาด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 ไม่โดนไม่เข้าเลยดอกฟาดฟาดฟาดอ๋ออ๋ออ๋อ
แกล้งเทลหยุดก่อนหยุดเทลหยุด
อ๋อ มึงโอ้ยมึงกูไม่แรงเลยมึงกูงง
ว้ายอีจ้าบอล
อุ้ยตายตายปะตายปะตายปะ
ปัวเออไปไหนครับพ่อสองอ้าวผิดทางขอโทษ
อีดอก
สับมัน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 เออเออ
จบจบจบ
อ่ะ
จบจบ
อ่ะกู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 แอะ
ตายกันหมดนี่แหละตายกันหมดอีดอกตายกันหมดตายกันหมด
โอ๊ย ปล่อยกูหน่อยเอากูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยเออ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 
ตก
เอารอดรอดได้ไงรอดได้ไงวะ
รอด
โทมัสโทมัส
ยิงมาดิ
ยิงมันยิงมันโอ้โหยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
อีดอกอีดอก
สันสันจบจบไอ้
อีดอก
ว้าย
กูบอกได้คำเดียวก่อนอีแจ๊คกระโดดไปกูมึนมากอีดอก มันฟุบไปฟุบมาฟุบไปฟุบมา
แม่รถไฟเหาะไงรถไฟเหาะ
เฮ้ยอีดอก
ไม่เอาไม่เอา
เอาแม่งเลยอีดอกเอาแม่งเลย
เอาแม่งเลยเอาก็ได้ละเอาก็ได้มาดิ
เออ เอาแม่งเลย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 อ้าวบางทีมันไม่เข้าเลยอีห่า
กูเข้ากูเข้าผิดตัวไอ้ยิงกูมีหัวยิงกูได้ไงเนี่ยอีดอก
เอาแล้วมันอยู่หัวจะได้ไงอะ
ไอ้เอาอีกแล้วอีดอกเอาอีกแล้ว
อ้าว ว้ายมาอยู่บนหัวกูสิ
เลือก
เอาใหม่เอาใหม่มอง
ตีไม่เข้าอ่ะ
มองไม่ออกอะใครเป็นใครอะ
อ้าย
หยุด
ไปอ่ะ
หยุด
โอ้ยมึงอยู่บนหัวกูหน่อยกูว่าแล้วเมื่อกี้ก็ผิด
เฮ้ย เดี๋ยว ดีดีดี
จุบปะจุบปะ
จุบแม่งเลยอีดอกเอา
โอ้ อ้าวอ้าว
ได้เตียงได้เตียง
อ้าว อ้าว
อะไร
อ้าว
เออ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 
อ้าว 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 เออได้แล้วกูได้ได้ไงไม่รู้
อีลินอยู่ไหนวะอีลินอยู่ไหนวะ
ได้ได้ไงไม่รู้ได้แล้วอ๋อกูโดนทุบกูโดนทุบ
จะคิดว่า
โอ้ อ๋ออย่าเข้ามานะเราอย่าเข้ามานะ
ไปเต็มเลยไปเต็มเลย
ไปแล้วว้าว
รักเอารัก
อ้าว อ๋อ
เอารัก
อีกทีเดียวอีกทีเดียวเออสวยมากฟอง อ๋อกอกอหัวกอหัวกอหัว
หาหาหาลูกหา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 
เอาให้ตาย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 
ยังไงฮะนี่อ๋ออ๋ออ๋อคือเก้าแก้ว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 
ไปดินี่วิ่ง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 
มึงเยี่ยวสู่แย่งปลากูไปแล้วอีดอกแม่
เออ
มันเข้ายากจังเลยอ่ะอ๋ออ๋อ อ๋อ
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 ไอ้ผิดคนอีกแล้วอีดอก
เดี๋ยวมึง อ๋อเดี๋ยวนะ
เราต้อง
โอ้
อ๋อ
หยุดสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีนี่ตาย
อ้าว
สิ
อ้าวอ้าวอ้าว
ด้วย เอาเลย
แล้ว
อยู่
กูต้องเข้ายังไงเนี่ย อุ้ยโตโร่มาโตโร่มาอีโตอีโตโร่มาอีดอก
สิงปัน
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
เอาเลย
เขารัก
เอาเอาเอาโอเคตายโอเคสวยมากกะลีกะลีไม่รู้มันไม่เข้ากะลีวะเข้ากะลีหน่อยอีดอกเข้ากะลีหน่อยอ้า
มารับกูหน่อยใครก็ได้มารับกูหน่อยใครก็ได้รับกูหน่อย
ไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้ว
รับกูหน่อย
ไม่มีใครแล้วสิงมันสิงมันเก็บสิงมันแทง
จริงนะ
เออสิงหมัน
กูต้องเข้าไงอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วอีดอกเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วได้สวยมากเข้าแล้วเข้าแล้วอ๋อ
แม่ว่า
อีเทลอีเทลเทล
อีดิ
เทลอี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 เทล
เอาเลย
เลย
อีเทล
ได้
วันนี้กูอีลิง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 นะช่วยกูหน่อยไอ้ดอกช่วยอะไรกูได้บ้าง
หลอด
ช่วยกูบ้างช่วยกูบ้าง
สิงสิงสิง
สิงตัว ไอ้ว้ายว้ายเหรอ สิ่งได้อย่างเดียวคือป้อมเนี่ยสิ่งได้อย่างเดียวคือป้อมเมื่อกี้
โอ้ยโตโร่เขาเป็นไรอ่ะเขาโมโหอะไรวะ ไม่เล่นละใครตัวหายเล่นยากชิบหายเลย
ไม่ได้ต้องเล่น
ไปเลยแม่มึงดูที่ตัวกูมีคำว่าเพศชายขึ้นด้วยอีดอกเมื่อกี้เอาหายไปเอ้า
อุ้ยอีดอกใครยิงใส่กูโอ้โหมึงมากมาก
ไม่รู้มึงอีทิปอีทิปมันยิงกูเห็นอีทิปมันยิง
เลือดกูลดเลยอีดอก
อีทิปมันทำมาแล้ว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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปบน อย่าหวกไปบนก่อนอียอนมันสอยป้อมเร็วว้ายอีนี่ อีโอ้ยโอ้ยเอาเกือบตายโอ้ย
อ๋อ
กูรอด
อ๋อ
อีนี่กูรอดอีนี่กูรอด
อ๋อ อ๋อตายหนึ่งรอดมากแม่อ๋ออีกทีเดียวอีกเอ้าอ๋อลอย
เอาคีมันแต่คีมัน
ดันดันดัน ดันไปสี่ดอกดันเร็ว เออดันดันไปดันไปดอกกูรออยู่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวฟอร์เรนมาเร็ว
เดี๋ยวยูนี่กูแทงอยู่กูแทงอยู่เอาเลยเอาเลย
มาหนูมามาหนูมาแล้ว
เอ้ยอีเจ๊
อ๋อ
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 อี
อ๋ออะไรล่ะอีดอกอีอะไรอ่ะแล้วแล้ว
มา ไปมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อีคิกซี่ไปแล้ว
เอา
อุ้ยอีนี่เอาทีเดียวอีดอก
ทีเดียวมึงทีเดียว มึงฟัน
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเข้าเฮ้ยเอาฉันเอา
พี่แจ๊คหนูมีสติก็ไม่ได้
ว้าย
อ๋อ
อีเจ้าอีดอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมา
จะอะไร มาเลย
อ๋อไปแล้ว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 ว้าวไปแล้วมาไปแล้วมาไปแล้วสู้แม่งเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มาดูได้มากันได้มา
เอาเดี๋ยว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 เอา เอาอีจิบมันมันอีดอก
เฮ้ย อีคิกซี่ตายแน่อีคิกซี่ตายแน่
อ้าอ้าดีไปคิกที่ขโมยเลือดแม่งเลย
นั่นไง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ้าวเอากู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 ตายตายตายเออมันไงหิวเหรอฮะปอเลน ตรงกลางมึงตรงกลางแล้วโอ้ยล็อกมาหน่อย
ไอ้ล็อก
อ๋ออ๋อ
อีพอเล่นอีพอเล่น
เออ อ๋ออ๋อปอเลนมาปอเลนมา
เจอมันมัน
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เออ
ฟาดฟาดโอ้ยฟาดโดนโอ้ยอ๋อปอเลนมาวิ่ง
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยมันจะเลยยีดอกไอ้อาทิตย์เนี่ยอ๋อ
โอ๊ย
ทุกอย่างอย่างละสิบเอามาเลยเอามาเลยกูมาเอามาเลยมึงสู้เลยเข้าสิทีนี้ไม่เข้าเลยอีดอก
อะไรเลย มึงดูเรื่องอีที่ว่ากูดิอีดอกทองโอ๊ย
เข้าไปเลยอีดอกเข้าเลย กูเข้าเลยอีดอกเอ้ย อ้า อ้า
ไปไหน ใครจะชงให้มึงมีแต่มึงจะชงให้พวกกูอีดอกเดียว
เชื่อมันมันจะทำได้สิเมื่อกี้
โอเค เชื่อมันบ้าก็จะตายแน่นอนเดี๋ยว เออเออเออสอยสอยสอย
ตีตีป้อมตีป้อมตีป้อม เออเอาเด้เอาเด้มึงป่ามันป่ามันป่ามันอีตัวนี้กัน
มันก็
เออมังกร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  เออเออไม่พูดไม่จาอุ้ยหนูเล่น FiveM เหรอลูกพูดกันได้งงมาก <laughs> พูดกับฝั่งตรงข้ามได้
Universe ไปสอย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 
เออเอาเลย
เอาเลย
สวบไปเลยสิครับก็สวบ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 มึงมันใบกูไอ้กี่ดอกเนี่ยอ๋ออ๋อ
จันระวัง
อ๋ออ๋อมันโดนอีคิกซี่ใบมันกระโดดไม่ได้เมื่อกี้ คิกซี่ใบได้ไงวะไม่ใช่สิ
ไอ้คิกซี่อีดอกอลิส
อลิส อ้ายมันแย่งบูกูไปแล้วอีดอกเฮ้ย
อุ้ยโอ้ยอีดอก
อ๋อ อ๋อ
แจ็ค
อ๋อ
อี
อ๋อ
แจ็ค
อ๋อ อ๋อจะตายโอ้โหมันไม่ตายวะ
พี่สวยไปสอยป้อมหน่อยสิ
โอ้ยมังกรตีกู
โอ้ยอีดอกไม่มีป้องกันกลางหัวกูด้วย
มึงไปเนี่ยไปด้วยกันเร็วๆสิบหกวิแป๊บนึง
มึงเอาบนว่ะ
โอ้ยกูตีหนักมากเลยมึงโอ้โอ้ยมึงโอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยมากมึงกูไม่ไหวหรอก
โคตรเจ็บอีดอกแป๊บนึง
กูไม่ไหวหรอกช่วยกูเหอะกูว่าแหละใครก็ได้ ยีดอกใครก็ได้ช่วยกูหน่อยเอาอีดอกใช้คุณนิดมั่วตัวมาละโอ้ย ไม่ทันเลยอีดอกเอ้ย
ตัวป้อม
อ้า มังกรกู ไม่มีใครช่วยกูตีมังกรเลยกูตีมาสองชั่วโมง อีดอกเอ้ยเล่นยากชิบหายเลยมึงกูสยองมากเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหลูดโดนลูดหายหมดเลยมันยากยากอะแม่มึงกลัวตัวไปออฟเลยปะกูไม่อยากป่าเลยป่ายากอะกูอยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแทนนะตอนนี้มันต้องเป็น skin อีดอกนี่ด้วยฮะไม่เป็นอีดอกอื่นฮะมันจะไฟกันเล่นง่าย